สำหรับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในสหรัฐก็ยังเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นอย่างหนักหน่วง แต่ด้านหนึ่งก็กำลังได้เห็นการร่วมมือกันของสสทั้งสองพรรคในสภาคองเกรสได้ประกาศอนุมัติงบช่วยเหลือก้อนใหญ่ จำนวนใหญ่เป็นอันดับที่สองจากงบที่ประกาศไปก่อนหน้านี้นะคะ งบก้อนล่าสุดที่ประกาศออกมาก็คือ เก้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ โดยการประกาศออกมานี้ก็จะเป็นมาตรการที่จะช่วยเหลือกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ ให้คนที่ ไม่มีงานทำนะคะ จะเป็นเช็คที่ให้สำหรับคนทั่วไปเนี่ย หกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ และเช็คเงินสดสำหรับคนตกงานอีก สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์ และจะให้ความช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็ก ให้ความช่วยเหลือเรื่องอาหาร การกระจายวัคซีน การเดินทาง และระบบสุขภาพค่ะ สำหรับงบประมาณ เก้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
แต่ กว่าที่มาตรการช่วยเหลือเหล่านี้จะออกมานะคุณณตาคงจำได้ ก็ในคอนเกรสก็ฟัดกันนัวเลยนะครับ ก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะครับ ก็ทำให้คนอเมริกันมีความรู้สึกว่าตอนนี้การเมือง ในช่วงที่ผ่านมาการเมืองมันอยู่เหนือความเดือดร้อนของประชาชน
ค่ะ แต่ก็คงจะเป็นบททดสอบสำคัญนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ คุณหมอแอนโทนี ฟอซีก็พยายามออกมาสื่อสารสำหรับคนที่มีข้อสงสัยยังไม่มั่นใจเรื่องการฉีดวัคซีน คุณหมอบอกว่าต้องถือว่าเป็นความก้าวหน้าอย่างยิ่งยวดในวงการวิทยาศาสตร์ที่ทำให้ได้วัคซีนเร็วขนาดนี้ค่ะ
Two questions get asked when people have hesitancy or reluctance to get vaccinated. Did you go too quickly is the first. The answer to that is the speed was a reflection of extraordinary scientific advances and did not compromise safety, nor did it compromise scientific integrity. The next question is, okay, but what about the fact, is it really safe and is it really effective? Or is this something the government is trying to put over on us? Is this something the companies want to take advantage of? Well, let's take a look at what's happened over the past few months. We've had clinical trials, and thanks to the volunteers in that trial, in tens of thousands who have put themselves on the line to prove to the country and the world that these are safe and effective products.
ก็คงจะเป็นความหวังสำหรับคนอเมริกันนะคะ ทุกวันนี้คนติดเชื้อในอเมริกันวันละไม่ต่ำกว่า สองแสน คนต่อวันนะคะ และคนเสียชีวิตรวมไปแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน